สวัสดีครับทุกคน ជួមកាក់ មែវបងប្អូន ជួមកាក់ នូម៉ែសឹមសាយ តែលែលនេះ មួ ไม่พูดมากเลยอันนี้ เดี๋ยวเขารำคาญ <laughs> ត្រីប្រៃ ข้าวกับน้ำพริก ប្រហុក ទីប្រហុក ត្រីធូបានតិច នេះ อุ้ย បានតិចទេ ធំមែនត្រីធូនេះ ผักโขม ผักก็เยอะแยะ ในใบหูเสือ ถั่วต้ม บวบ ไม่พูดมากกว่านี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ จัดผักโขมก่อนเลย ដាក់នឹងទីប្រហុក ไป ผักโขมภาษาส่วยเรียกกันเทียนะ ภาษาเขมรผมจำไม่ได้ครับ พริก ปลาจ่อม ត្រីប្រៃ ត្រីប្រៃ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ตาก็ไม่ดีแล้วเนี่ย วู้เคลีย ត្រីប្រៃ ปลาจ่อม กะเนาะ រនូង ภาษาเขมรเรียกរនូង ภาษาส่วยเรียกนองนะ บวบ บวบ นอง อบนองแจ่วนี่แน่ ជ្រក់រនូង ต้องใส่ปลาจ่อมนิดนึง จริงละลายกันก็อร่อยนะ แต่วันนี้จะกินแบบแยก หวาน ผักขะแยง ปังออม เหมาะเลย ដាក់ត្រីធូផង ยอด โอ้ ตัวละ 25 25 บาท พอดีกิน แบบปลาทูแมวเมียตัวเล็ก ในบ้านทุกคนเรียกอะไรด้านผมตะจีจรูกนะคลากตอเละภาษาเขมรตะจีจรูกภาษาสวยคลากตอเละ ภาคกลางก็น่าจะภาษาไทยก็น่าจะไอใบหูเสือแหละ หอม บวบอร่อย อยากกินนานมาก น้ำพริกปลาร้า ปลาจ่อม ตักเข้าไป พูนๆเลย บวบ เมนูผักเคียง ผักเต็มถาด โอ้ แสบลิ้น ระบาด เสียจอนเสียช้อนเสียตีลังกาตรงเนาะ ใช้มือด้วยใช้ช้อนด้วยอร่อยเหมือนกันแหละ ผักโขมผัดน้ำมันหอยอร่อย ผัดใส่หมูสับก็อร่อย ต้มเปื่อยๆนะจะต้มกินทั้งรากครับเอามาทั้งรากเลย <coughs> โอ้โห เดี๋ยวปลาจ่อมน้อยใจ มีปลากับกุ้งนะผสมกันอยู่เนี่ย นี่ของแม่นะครับ เอามาจากสุรินทร์เลย ไกลๆ ใส่เยอะเค็ม เสียงเครื่องซักผ้าเด้อ กินทีไรก็ต้องซักผ้าใช่ไหมครับ ต้องซักผ้า ฮอตละ ปลาร้า ปลาจ่อม ด้วย ปลาทู เผ็ดหน่อย อร่อยแน่ ลืมด้วย ถั่ว เดี๋ยวจะว่าโม้เนี่ยใส่ทั้งรากจริงเนี่ย ต้มทั้งรากเลย รากมันเขาว่าเป็นโสมเมืองไทย ผักขะแยง